ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IOATChannel ครับเราอยู่กับเกม Solar Smash กันอีกเช่นเคยนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำคลิปไปนะครับซึ่งมีการอัปเดตครั้งใหม่นะครับผมก็ได้ลองเล่นครับแล้วทีนี้ผมได้ลอง อัดอ่าอัปโหลดคลิปลงไปนะครับซึ่งมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์ผมมาพี่ลืมอันหนึ่งนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันอันไหนนะฮะการอัปเดตอันไหนวะที่มันที่ผมพลาดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวลองต้องต้องดูต้องดูนะครับผมผมบอกว่าน้องเขาบอกว่ามันอยู่ตรงในโหมดจรวดนะฮะผมไม่แน่ใจว่ามันอันไหนนะฮะซึ่งมันก็มีแค่อันนี้นะครับที่มันมีการอัปเดตมาใหม่อันนี้หรือว่าอันนี้วะ ใช่ไหม เฮ้ยใช่หรือเปล่าอ๋อใช่ต้องใช่แน่นอนครับผมท่านผู้ชม มันมีการอัปเดตใหม่นะฮะซึ่งมันเพิ่มอันนี้ขึ้นมา ในคลิปที่แล้วผมทำพลาดไปนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเกมนี้นะครับมันสามารถปรับภาพอันนี้ได้ด้วยนะนี่ก็คือผมจะขอเป็นโทนสีนี้แล้วกันนะฮะ โอเค อ่า อืมนะครับ อ่าเป็นเนบิวลาสีแดงๆนะครับผมก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มันบอกว่ามันมีตำแหน่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นตำแหน่งยังไงไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้หรือเปล่าไม่น่าใช่นะครับมันมันจะเป็นแบบยังไงล่ะ คือมันจะคล้ายเป็นเราจะได้รู้ว่าตำแหน่งโลกของเราอยู่ตรงไหนนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่รู้กดตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ไม่ใช่นะอันนี้ผมผมก็ลองกดแล้วนะฮะมันบอกตำแหน่งอ่ะมันมีการบอกตำแหน่งด้วยอันนี้หรือเปล่าอันนี้โลกอะไรอ๋อเฮ้ย อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราลองมาทำลายโลกแล้วกัน นี่หรือเปล่าวะ โอ้ อ๋อเราสามารถอันนี้โลกได้ด้วยนะฮะอันนี้ก็ ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันนะฮะไอ้โหมดตรงนี้นะฮะอันเนี้ยผมยังไม่เคยเล่นนะฮะอ๋ออันนี้อันมีการอัปเดตอันนี้ด้วยครับเมื่อก่อนมันไม่มีครับเมื่อก่อนมันจะมีไอ้รูปเขาเรียกว่าหุ่นยนต์หิมะนะครับผมซึ่งมันจะมีรูปนะฮะเดี๋ยวลองมันลองทำลายใช้ระเบิดตัวนี้แล้วกันนะฮะ โอ้ มันก็ไม่เห็นจะแรงนะ เดี๋ยวลองเอาโลกของเราดีกว่าแล้วกันนะฮะ ไม่เห็นจะแรงวะ มันปรับได้ไหมเนี่ย มันปรับไม่ได้วะ โอ้โห ยิงรัวครับยิงรัว ยิงรัวยิงรัวเออ อืม มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับเดี๋ยวลองผสมกับตัวนี้แล้วกัน คาดว่า โอเค ลองดูดิ อืม <laughs> มันต้องใช้ผสมครับผม มันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะ นี่ดู ต้องใช้ผสมครับ มันไม่ได้แรงเท่าไหร่นะฮะ โอ้โห เฮ้ย คนเป็นแสนล้านเลยเหรอเนี่ย ประชากรเยอะจังวะ ประชากรเยอะมากเลยนะฮะท่านผู้ชม เป็นแสนเลยฮะ โอเค ทีนี้เราเล่นอะไรดี ผมเล่นนี่ผมชอบไอ้อันนี้มากเลยนะฮะ เทพเจ้า นะครับ ดูครับ ดูดู มันจะมาต่อยนะฮะ บึ้มเออ สมมติถ้าผมกดกดรัวๆอ่ะ กดรัวๆ โอเค กดรัวๆ มันจะมา อี ดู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  เทพเจ้ามาแล้ว เออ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  ทีนี้เดี๋ยวผมจะกดอันนี้ stop นะฮะ เอาตำแหน่งตรงไหนดีวะ เอาฝั่งนี้แล้วกัน ยังไม่โดน อ่ะ โอเค แล้วก็ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้แล้วกัน โอเค น่าคาดว่าจะดีนะ แล้วก็หัน โอเค มันมาหรือยัง เฮ้ย มันเริ่มมาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว เริ่มเป็นแสงละ โลกกลับหัวดูดิ เอ้า มาแล้ว มาแล้ว มันมาจากตรงไหน นี่ไง มา ต่อยย้ำๆ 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 มาดิ เป็นร้อยหมัด โอ้โห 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 สุดยอดมากนะฮะ ท่านผู้ชม อืม เอาผสมกับอะไรดีวะ อันนี้มันก็แรงนิดเดียวนะฮะ ส่วนนี้ล่ะ อันนี้ปรับสีได้ ผมก็ไม่เคยเล่นแบบปรับสีนะฮะ ความแรงมันเท่าไหร่ ถึงเท่าไหร่ความแรง อืม อ๋อ นี่ สีชมพู ใช้กับอะไรวะ ไม้กวาดมันคืออะไรอะ มันคืออะไรเหรอ ยิง อ๋อ เฮ้ย อันนี้มันทำอะไรได้ อืม แล้วนี่ล่ะ เร่งเวลาเหรอ อ๋อ แรงว่ะ โหแรงแรงแรง แรงมากครับ อันนี้อะไรวะ มันคือขึ้นว่าอะไรเมื่อกี้ อันนี้ปรับได้ไหม อันนี้ปรับได้ เอาแบบความแรงเต็มพิกัดเลย ห้า ยิงดิ โอ้ โอ้ แรงแรง แรงเหมือนกันนะฮะ แรง แรงมา แรงเหมือนกัน อ๋อ อืม อืมแรงครับ อันนี้ก็แรงอยู่นะท่านผู้ชม แต่มันปรับไม่ได้อะ ผมอยากให้มันปรับได้จริงๆเลยนะฮะ อ่ะโอเคครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะฮะก็ขอเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะฮะ ก็ยังไงชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าแล้วกันสวัสดีครับ